อ๋ออ๋อ
แล้วจากเสียงต่ำขึ้นไปเสียงสูงไล่ลงมาต่ำโอ้ยเปียก
<laughs> โอเคโอเค
ป๊อปมั้ย สวัสดีครับผมโต้ผมปองผมโต้และผมปิงปอง
ผมเต้นแล้วกันนะผมยิ่งร้องยิ่งเขิน
<laughs> จะเล่นกันจนหายเขินนะครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับอยู่กับพวกเรานะครับช่อง
ครับ พอไหม
ป๊อปไมค์นะครับผม
เย้
เหมือนมีโทรศัพท์มีเกมอะไรอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ที่รู้แน่ๆเลยก็คือทีมงานเข้ามาบอกว่าให้ผมสอนคุณโตโต้วอร์มเสียงผมก็จะสอนคุณโตโต้ในสภาพ
ใช่ <laughs> ช่วงนี้ฝุ่นเยอะอีก
ช่วง ครับผมช่วงนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับสำหรับ PM 2.5 นะครับวิธีแรกนะครับวอร์มเสียงนะครับเราเรียกวิธีนี้ว่า bubble ครับผม
บับเบิ้ลฟองน้ำเหรอ
ครับ bubble คือทำแบบนี้ครับ
คือยังไง อ๋ออ๋อ
ครับผมแต่บางคนยังทำไม่ได้ไงมันอาจจะแบบว่าทำแล้วอาจจะ
เออใช่ผมทำแล้วแผ่วอย่างเงี้ย
ซึ่งช่วงแรกเราทำไม่ได้ใช้วิธีนี้ครับเอามือครับ กดกระพุ้งแก้มไว้ครับ แล้วก็ แล้วจากเสียงต่ำขึ้นไปเสียงสูงไล่ลงมาต่ำโอ้ยเปียก ครับผม
<laughs> อันนี้มันช่วยอะไรอะพี่
อันนี้ครับมันเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อครับผมเหมือนเวลาเราไปออกกำลังกายเราต้องม
ยืดีเส้น
ยืดเส้นใช่ไหม Dynamic Stretching อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการ Dynamic Stretching ให้กล้ามเนื้อในกระพุ้งแก้มปากอะไรเรามันแบบเริ่มพร้อมที่จะออกเสียงครับผมอันดับต่อมาครับผมอันนี้เราอาจจะต้องพึ่งกีตาร์
อ๋อ โอเค โอเค เพิ่งกีตาร์ด้วย
ครับถ้ามีกีตาร์หรือมีเปียโนนะครับก็ใช้กีตาร์หรือเปียโนก็ได้ครับเราจะเริ่มไล่เสียงแบบนี้ครับผม โดมีซอนโดซอนมีโด แล้วเราก็จะเริ่มไล่ขึ้นไปทีละครึ่งเสียงโดโด
อ๋อโอเคโอเค
โดมีซอนโดซอนมีโด
โอเคเข้าใจครับ โดมีซอนโดซอนมีโด โดโด โดมีซอนยากนะแอบยากเหมือนกันนะ
โดม
โด มีซอนโดซอนมีโด
ี โด
โด โดโอเคผมว่าผมได้อยู่ ได้ได้ได้
อันที่สามไม่มีอะไรเลยครับผม ลากเสียงไปเลยให้ยาว
อ๋อโชว์พลังปอดเหรอ
ใช่โชว์พลังปอด
ลมใครเยอะกว่าเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ต้องร้องดังก็ได้ก็อาจจะแบบว่าร้องโดเนี่ย
เออ โด
โด
<laughs>
ถือว่าเป็นการ warm up ทั่วๆไปนะครับผมสำหรับนักร้องก็ฝึกได้นะครับหรือว่าสำหรับคนที่แบบว่าจะต้องไปขึ้นไปพูดบนเวทีกลัวพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยทำแบบนี้แล้วรูปปากเราก่อนเสียงเราจะผ่อนคลายขึ้นนะครับ
อืม อ๋อ
ฝึกแบบนี้บ่อยๆมันช่วยเรื่องการไม่หลงคีย์ได้ด้วยขึ้นทีละครึ่งเสียงแบบเนี้ยทำบ่อยๆมันจะช่วยได้ครับผม
เดี๋ยวมีเกมมาให้เล่น
ผมว่าแล้ว
เกมนี่วางอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
อยู่ดีๆให้มาสอนอะไรแบบนี้เนี่ย
ที่ปองสอนมาเมื่อกี้3แบบ แล้วจะมาให้เล่นกับเกมอันนี้
อ๋อสามแบบ
เกมนี้มันคือต้องใช้เสียงในการบังคับ
อือฮึ
อ๋อคือไอ้เล่นเกมนี้มันคือเกมที่แบบใช้เสียง
โอ้ ใช่
ใช่
ใช้เสียง
แล้วก็ต้องใช้ไอ้วิธีวอร์มเมื่อกี้
ใช่ให้ผ่านด่าน
เอามาเล่น แพ้สิครับจะเหลือเกลืออะไรนะครับผม
<laughs> เหลือเกลือ
เสียงปกติผมยังจะไม่รอดเลยครับ
ทิ้งปองก่อนเลยอาจารย์นะ
โห
อาจารย์
เฮ้ยเลเวลที่หนึ่งผมผ่านว่ะ
<laughs> เอ้ยมันก็ไม่ยากเนี่ยว่ะ
เออ โอเคด่านต่อไปนะครับเริ่มแล้วนะครับ
อย่าหยุดดีอย่าหยุดดิ เอ้ย ยังจะผ่านอีกแต่กี้พี่มีหยุดจังหวะหายใจด้วยนะพี่ต้องแบบ
นิดนึง
<laughs> พี่ต้องแบบบูไปเรื่อยดิ
เฮ้ยมันไม่ง่ายนะเว้ยด่านที่3ครับผม
อย่าลืมนะว่าต้องลากเสียงยาวๆนะ
ครับ
ห้ามหยุดหายใจ
โอ้ยเหนื่อยโอ้ยแป๊บ
เฮ้ยผ่านวะเฮ้ยยังไม่ผ่านทั้งชีวิตเลยนี่นึกว่าจะ
เฮ้ยเด็กๆว่ะเฮ้ย
เด็ก
ด่าน4นะครับ
ฟัง
ถือว่าฟาวใช่ไหมเมื่อกี้
เสือเปล่าหน้าผมแล้วนะเดี๋ยวจะเก็บเหรียญให้หมดเลย
นี่โชว์เหนือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยากเหมือนกันนะเนี่ยยาก
แต่คุณมาเร็วมากเลยอ่ะ
แน่นอนผมเกมเมอร์ไงพี่กอง
โอ้โหมีขิง
<laughs>
หมดลมหมดลมหมดลมเอ้ารอด อะไรวะ
โอ้ยอยากเก็บเหรียญนะเมื่อกี้เนี่ย
จบเทปปุ๊บมันไม่ใช่วอร์มเสียงหรอกเสียงพัง หมดแต่
<laughs>
เนี่ย
ด่านสามนะครับ
รอดไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ไอ้เหี้ยแมงมุมแม่งจะแดกแบบ
อย่างนี้ถือว่าผ่านไหม
เหมือนฟาวเลยเออ
อนุโลมให้เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็
อ๋อ
ฟาวไปเยอะ
โอเค เอาเลยจะผ่านอีกมันจะล่วงไงแล้วพอตะกี้มันตะโกนแล้วมันก็เลยผ่านเข้าเส้นชัยไปเลย
ถือว่าฟาว
ฟาวรอบนี้จะไม่มีฟาวนะ ฟาวรอบนี้จะไม่มีฟาวนะ
จะไม่มีฟาวล์นะ
ทำไมอ่ะทำไมปากมันชอบแผ่ววะ
ต่อด่านที่6แล้วเหรอ
โดโดโดอ่ะ
โหอันนี้ยากกว่าเดิมอีก
ใช่
เริ่มจากเสียงต่ำดีกว่า เริ่มสูงมากๆเดี๋ยวตอนท้ายไปไม่รอด
โอเค
ไปไม่จบโดมีซอนโดซอนมีโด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 มีซอนโดซอนมีโดโดโด โดมีซอนโดซอนมีโด
โอ้เป็นมุมสองตัวเลย
เรียบร้อยโอเคเหลืออีกชีวิตนึงใช่ไหม
ใช่
โดมีซอนโดซอนมีโดโดโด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  โดมีซอนโดซอนโอ้เรียบร้อย
ไม่หม่งมันทำไม
ไม่ตั้งใจ
ขนาดอาจารย์ยังไม่รอดแล้วผมจะเหลืออะไรโดโดโดเนี่ยข้ามอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับเมื่อกี้ผมก็ไม่อยู่ในสเกลอะไรเลยครับ
โอเคโดมีซอนโดซอนมีโดโดโด โดมีซอนโดซอนมีโดโดโด มีโดโดอ้ายเย้ยโอ้โหอุตส่าห์ข้ามมา
เหรียญเหลินไม่เก็บเลยเหรอครับ
ไม่เก็บแล้วเก็บไปไม่รอดแน่นอน โดมีซอนโดซอนมีโดโดโด โดมีซอนโดซอนมีโดโดโด โดเย้ย อยู่แม่งก็ขึ้นมาแม่งหลอกให้ตกใจมันหลอกให้ตายใจอ่ะโอ้ยตาย อ่ะต่อไปอย่างสุดท้ายลากเสียง
ลากเสียงนะ
ถ้าสมมติขาดปุ๊บเราต้องหยุดเลยตกตรงไหนตกตรงนั้นเลย
อย่ามาขำกันนะ
<laughs> ขำปุ๊บไม่เข้าเลย
ขำปุ๊บเละเลย สวัสดีครับผมโตผมปอ เรียบร้อย
อุตส่าห์กระโดดข้ามหัวตัวเมื่อกี้มาได้
คราวนี้ตั้งใจละ สวัสดีครับผมโตผมปอ
โคตรยากเลย
ด่านนี้ยากว่ะ
แม่งยากตรงแมงมุมเนี่ยงี้พี่ปองแพ้ไปแล้วไม่ผ่านด่าน6เลยสวัสดีครับผมโต ไอ้เหี้ยแมงมุมมันขึ้นเร็วอะสวัสดีครับผมโต สิทธิ์ล้างครูอะ
เฮ้ยผ่านเฉยเลยเว้ย ครับก็จบเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่าความกากครับผม
พอขึ้นบทที่สองบททดสอบที่สองนี่ไปกันไม่ถูกเลย
ครับผมไปลองดูกันได้
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเล่นแบบธรรมดารู้สึกว่ามันง่ายธรรมดาไปลองเอาวิธีวอร์มเสียงพวกนี้ไปใช้แบบนี้ดูครับรับประกันยากขึ้นหลายเท่าตัวครับสนุกสนานครับมันก็มีวิธีการวอร์มเสียงอีกหลายรูปแบบมากเลยแต่นี่มันเป็นแค่ 3วิธีแบบง่ายๆทั่วไปที่ใครๆเขาแบบ
เออเออเออ อ๋อ โอเค เสียงหลงเลยอ๋อ
การออกเสียงมันก็เหมือนออกกำลังกายครับผม
อืม
ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆคุณมาร้องเพลงเลยหรือมาใช้เสียงเต็มที่เลยโดยไม่ผ่านการวอร์มเนี่ยครับมันก็อาจจะทำให้เกิดการ
อาการบาดเจ็บ
บาดเจ็บทำร้ายเส้นเสียงเราอะไรอย่างนี้ได้หรือใช้ไม่สามารถใช้เสียงได้อย่างเต็มที่หรือว่าถ้าเกิดอยากฝึกแบบซีเรียสนะครับก็มีโรงเรียนสอนร้องเพลงมากมายนะครับผมที่สอนหลักสูตรนี้อยู่นะครับผมก็ไปหาศึกษาเพิ่มเติมกันได้ครับ
อืม โฆษณานึกว่าพี่มีโรงเรียนสอน <laughs> ผมนึกว่าจะเตรียมขายโรงเรียนตัวเอง
ก็อยากเหมือนกันแต่ช่วงนี้ไม่มีเวลา
<laughs> โอเคโอเค
ไปแล้วสวัสดีครับ
POPมั้ย